ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงกลุ่ม7ดาบนินจายุคใหม่แห่งคิริ เรากลุ่ม7ดาบนินจายุคใหม่ มีเป้าหมายในการปฏิวัติโลกนินจาให้เกิดสงครามระหว่างหมู่บ้าน ระหว่างแคว้นอีกครั้ง กลุ่ม7ดาบนินจายุคใหม่ ต้องการเห็นหมู่บ้านคิริงากุเระกลับไปเป็นอย่างในอดีตอีกครั้ง กลุ่ม7ดาบนินจายุคใหม่ ประกอบไปด้วย เฮบิจิโกะผู้ใช้ดาบนุยบาริหรือดาบเข็มลอยได้ ดาบนี้สามารถแทงทะลุทะลวงและตรึงศัตรูไว้ได้ ด้วยลักษณะของดาบที่มีรูปลักษณ์เหมือนกับเข็ม และมีเส้นด้ายยาวที่ติดอยู่ปลายด้ามดาบ ด้วยลักษณะนี้ดาบเข็มลอยได้จึงทิ่มแทงร่างกายของศัตรูและลอยไปด้วยได้ราวกับกำลังเย็บผ้ายังไงอย่างนั้น ฟูเอฟุกิเคียวโฮผู้ใช้ดาบ คาบุโตะวาริหรือดาบไร้คม ดาบนี้ด้านหนึ่งจะมีรูปลักษณ์เป็นขวาน ส่วนอีกด้านจะมีรูปลักษณ์เป็นค้อน มีพลังทำลายล้างสูง ด้วยการใช้ขวานฟันศัตรูลงไปในครั้งแรก แล้วตามด้วยค้อนอีกครั้ง ย้ำลงไปที่สันขวาน ทำให้ได้รับแรงกระแทกที่หนักหน่วง จึงทำให้สิ่งที่ถูกดาบไร้คมตัด ขาดเป็นเสี่ยงๆ คุโรสกิบันตัง ผู้ใช้ดาบคิบะ หรือดาบสายฟ้าคมเขี้ยว เป็นดาบที่คมกว่าดาบใดทั้งหมด สามารถปลดปล่อยสายฟ้าออกจากตัวดาบได้ สามารถที่จะบังคับตัวดาบจากระยะไกล ถึงแม้ผู้ใช้ดาบไม่ได้จับที่ตัวดาบ ด้วยการหมุนโจมตีศัตรู นอกจากนี้ยังสามารถเสริมสายฟ้าเข้าไป รวมกับการหมุนของตัวดาบ ทำให้อานุภาพในการโจมตีที่สูงขึ้น ในส่วนของผู้ใช้ดาบอย่างบันตัง ยังมีทักษะในด้านคาถาสายฟ้าเป็นอย่างดี เขาสามารถใช้คาถาสายฟ้าได้หลากหลายรูปแบบอีกด้วย โฮคิงาคิ ชิซึมะ ผู้ใช้ดาบซาเมฮดะ หรือดาบหนังฉลาม เป็นดาบที่มีชีวิตเล่มเดียวในดาบทั้ง7 สามารถดูดกลืนจักระของคู่ต่อสู้ และขยายขนาดตามปริมาณจักระที่ดูดมาได้ และยังนำจักระนั้นไปเพิ่มให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของดาบ ชิซึมะยังประสานวิชาหมอกเข้ากับดาบหนังฉลาม สามารถที่จะดูดกลืนจักระผ่านทางบาดแผลได้อีกด้วย รูปแบบการโจมตีของดาบหนังฉลาม จะเป็นการฟาดฟันคู่ต่อสู้ที่หนักหน่วง และหนังอันแหลมคมของตัวดาบที่สามารถทิ่มแทงคู่ต่อสู้ได้ ดาบหนังฉลามยังสามารถที่จะยืดตัวด้ามจับ เพื่อใช้ในการโจมตีระยะไกล ผู้ใช้ดาบอย่างชิซึมะ ยังมีความชำนาญในด้านคาถาน้ำที่หลากหลาย แต่อย่างไรก็ตาม ดาบหนังฉลามเป็นดาบที่ยากจะเข้าใจและใช้งาน ผู้ใช้งานดาบหนังฉลามที่ไม่มีประสบการณ์ จะถูกดาบกลืนกินด้วยการประสานร่างเข้ากับตัวผู้ใช้ดาบ คาระทาจิคังุระ ผู้ใช้ดาบ ฮิราเมะคาเล หรือดาบปากระเบน เป็นดาบที่มีความสามารถกักเก็บจักระที่ปกคลุมไปทั่วตัวดาบ ยิ่งกักเก็บจักระไว้มากเพียงใด ก็จะทำให้ตัวดาบขยายใหญ่ตามปริมาณจักระที่กักเก็บไว้ได้ ดาบปลากระเบนยังสามารถแยกออกเป็นดาบคู่มาใช้ในการโจมตีได้อีกด้วย โอนิยูสึ อิจิโรตะ ผู้ใช้ดาบเชบุกิ หรือดาบแห่งการระเบิด เป็นดาบที่มีใบมีดเป็นยันระเบิดจำนวนมาก มีอานุภาพในการทำลายล้างสูง หลังจากที่ใช้งานยันระเบิดไปแล้ว ตัวดาบจะทำการหมุนกอใหม่ เพื่อนำยันชุดใหม่ออกมาเตรียมพร้อมในการใช้งานครั้งต่อไป โอโนมิจิ ฮันซาคุ ผู้ใช้ดาบ คุบิคิริโบโซ หรือดาบสะบั้นหัว เป็นดาบที่ตัวดาบมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก ในการโจมตีก็จะใช้การเหวี่ยงเป็นหลัก เพื่อให้เกิดการฟาดฟันที่รุนแรง และตัวดาบยังสามารถรักษาตัวเองได้เมื่อได้สัมผัสกับเลือด ดาบสะบั้นหัวจะดูดกลืนเลือดมาใช้ในการฟื้นฟูตัวมันเองได้ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของเหล่ากลุ่ม7ดาบนินจายุคใหม่แห่งคิริหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ